สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในวิชาดนตรีไวโอลินนะครับ โดย teacher Jerawat Saekam ครูดนตรีไวโอลินของโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของไวโอลินกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือประวัติของไวโอลินนะครับ เขาบอกว่าไวโอลินพัฒนามาจากเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าซอลีเบกนะครับ และไวโอลินประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอิตาลีในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก โดยอังเดร อามาตี อันนี้ก็คือหน้าตาของซอลีเบกนะครับ เป็นเครื่องดนตรีสมัยเก่านะครับ ต่อมานะครับ ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสายสากล เครื่องดนตรีในตระกูลของไวโอลินมีทั้งหมด สี่ เครื่องได้แก่ ไวโอลิน วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบส คราวนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาของแต่ละเครื่องนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เครื่องแรกก็คือไวโอลินนะครับ คาดว่านักเรียนหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ ต่อมานะครับ วิโอลา วิโอลาเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกับไวโอลินทุกประการเลยนะครับ แต่ จะต่างกันก็คือวิโอลาเนี่ยจะมี ขนาดของเครื่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ และก็เสียงจะไม่สูงเท่าไวโอลินนะครับ ต่อไปนะครับเชลโลนะครับ เชลโลเนี่ยเวลาเราเล่นเราต้องนั่งและใช้ขาหนีบนะครับ ก็เลยเรียกว่าเครื่องนั่งบรรเลงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ดับเบิลเบสนะครับ ดับเบิลเบสเนี่ยจะตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแต่ละเครื่องเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่ารูปร่างจะไม่เท่ากันนะครับ และเสียงก็จะไม่เท่ากันนะครับ เครื่องที่เล็กที่สุดเสียงจะสูงที่สุดนะครับ เรียงลำดับตามกันมานะครับ เครื่องที่ใหญ่ที่สุดเสียงก็จะต่ำที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูเรื่องของส่วนประกอบของไวโอลินกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ อ่าให้นักเรียนดูรูปซ้ายมือนะครับ ที่ teacher เอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนประกอบของไวโอลินคร่าวๆนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือข้างบนนี้ทั้งหมดนะครับ ข้างบนนี้เขาเรียกว่าหัวของไวโอลินนะครับ คล้ายๆกับก้นหอยนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับสีดำๆสี่ตัวตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า เพจหรือว่าลูกบิดนะครับลูกบิดเอาไว้ใช้ทำอะไรดูข้อหนึ่งตรงนี้นะครับเขาบอกว่าลูกบิดใช้ตั้งสายของไวโอลินนะครับก็คือเวลาเรา สายเราเพี้ยนเนี่ยเราก็ใช้ลูกบิดตัวนี้ตั้งสายนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าคอของไวโอลินนะครับตรงนี้นะครับอ่า เราเวลาเราพักเราสามารถใช้มือจับตรงนี้ได้นะครับที่คอนะครับต่อมานะครับนักเรียนเห็นแผ่นไม้สีดำยาวๆลงมานี่ไหมครับ แผ่นไม้ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า fingerboard หรือสะพานนิ้วนะครับ fingerboard หรือว่าสะพานนิ้ว ที่เขาเรียกว่าสะพานนิ้วเนี่ยเพราะเวลาเรากดนิ้วเนี่ยเราต้องกดลงไปบนแผ่นไม้สีดำๆตรงนี้นะครับนะ fingerboard เนี่ยใช้รองนิ้วเมื่อเรากดสายนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนดูที่ช่องสองช่องนี้นะครับที่ เมาส์ teacher นะครับ ช่องตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า F hole หรือ sound hole นะครับ ก็คือลำโพงของไวโอลินนั่นเองครับเวลาเสียงออกมาก็จะออกมาจาก F hole ตรงนี้นะครับนะ F hole คือลำโพงของไวโอลินนะครับ ต่อมานะครับแผ่นไม้สีขาวๆตรงนี้นะครับ สายทับมันไว้อยู่นะครับแผ่นไม้ตรงนี้เขาเรียกว่า หย่องหรือว่า bridge ที่แปลว่าสะพานนะครับหย่องหรือว่า bridge ที่แปลว่าสะพานนะครับหย่องมีหน้าที่คือรับแรงสั่นสะเทือนของสายนะครับ ตามหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่า เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนนะครับคราวนี้ เสียงของไวโอลินเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเมื่อเราดีดสายหรือว่าสีที่สายของไวโอลินนะครับสายก็จะเกิดการสั่นนะครับคราวนี้ ไอหย่องตัวนี้เนี่ยจะรับแรงสั่นนะครับแล้วส่งผ่านเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ค่อยส่งออกมาจาก F hole หรือ sound hole ตรงนี้นะครับทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับอันนี้คือหลักการทำงานคร่าวๆของไวโอลินนะครับ ต่อมานะครับ ให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับอ่าที่จริงมันจะมีนักเรียนจะสังเกตว่าสายของไวโอลินเนี่ยมีทั้งหมดสี่สายนะครับคราวนี้ข้างล่างนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับน็อตนะครับอ่า หมุนได้นะครับตรงนี้อ่ามีทั้งหมดสี่ตัวนะครับแต่ในรูปมีแค่ตัวเดียวนะครับสามารถถอดออกได้นะครับจะถอดสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า fine tuner นะครับ fine tuner หรือ fine tuning ก็ได้นะครับตัวนี้คืออะไรคือตรงนี้ครับหมายเลขห้านะครับ fine tuner คือที่ปรับเสียงนะครับ อ่าคราวนี้นักเรียนดูนะครับ ลูกบิดก็ใช้ตั้งเสียงของไวโอลินนะครับ fine tuner ก็ใช้ตั้งเสียงเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมไวโอลินถึงมีที่ตั้งสายสองที่นะครับ เพราะว่าให้นักเรียนดูที่ลูกบิดนะครับ ลูกบิดเนี่ยเป็นไม้นะครับไวโอลินเนี่ยส่วนประกอบหลักๆ ถ้าจะทั้งหมดเลยเป็นไม้นะครับ ลูกบิดเนี่ยเสียบเข้าไปตรงข้างๆหัวของไวโอลินตรงนี้นะครับ มันก็เป็นไม้เหมือนกันนะครับ เวลาเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะหมุนยากนะครับ เพราะว่าเอาไม้เสียบเข้าไปในไม้เนี่ยมันจะหมุนยากนะครับ มันก็เลยตั้งสายได้ยากนะครับ เขาก็เลยใช้ fine tuner หรือ fine tuning ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อสามารถตั้งเสียงได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้ความแตกต่างก็คือ fine tuner หรือ fine tuning เนี่ยจะตั้งเสียงได้ละเอียดกว่าลูกบิดแค่นั้นนะครับ ต่อมานะครับ ให้นักเรียนดูที่แผ่นไม้สีดำตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าหางปลานะครับ ที่เขาเรียกว่าหางปลาเนี่ยเพราะว่ามันรูปร่างคล้ายๆกับหางของปลานะครับ ก็เลยเรียกว่าหางปลานะครับ หางปลาใช้ไว้ทำอะไรนะครับ หมายเลขหกเลยครับ หางปลาใช้ยึดสายของไวโอลินนะครับ เวลานักเรียนดูนะครับ สายมันจะสอดตรงหางปลามันจะมีรูอยู่สี่รูนะครับ เอาไว้สำหรับเกี่ยวสายไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสายขึ้นไปแล้วก็ขึงไว้กับลูกบิดนะครับหางปลาใช้ยึดสายของไวโอลินนะครับ ต่อมานะครับส่วนประกอบตรงนี้แผ่นไม้สีดำๆตรงนี้เขาเรียกว่าที่รองคางหรือว่า chin rest นะครับ ก็คือเอาไว้รองคางของเรานะครับ เมื่อเวลาเราจะสีไวโอลินนั่นเองนะครับ คราวนี้ให้นักเรียนมาดูตรงรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านล่างนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นักเรียนจะเห็นลวดสองเส้นตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสายรัดหางปลานะครับ ก็คือหางปลาเนี่ยคือคือแผ่นไม้ตรงนี้ใช่ไหมครับ สีดำๆนะก็คืออันนี้นะครับ หางปลามันจะไม่ไม่สามารถตั้งได้นะครับ ถ้าเราไม่มีสายนี้รัดไว้นะครับอ่าอันนี้ก็คือส่วนประกอบคร่าวๆของไวโอลินนะครับ ต่อไปเราไปดูส่วนประกอบของคันชักไวโอลินกันบ้างนะครับอ่าส่วนประกอบของคันชักหรือว่าเรียกอีกชื่อว่าโบก็ได้นะครับอ่าให้นักเรียนดูที่รูปนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของคันชักไวโอลินหรือว่าโบนะครับ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ แกนไม้หรือว่า stick นะครับ ก็คือตรงไหนตรงนี้นะครับแผ่นแท่งไม้สีน้ำตาลตรงนี้นะครับ เปรียบเสมือนลำตัวของคันชักนะครับอ่า stick คือตรงนี้นะครับ แท่งไม้สีน้ำตาลตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลขสองเขาบอกว่าหางม้าหรือว่าแฮคือตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นสีขาวๆนะครับ คล้ายๆกับ เส้นผมของนักเรียนนะครับ แต่เป็นสีขาวนะครับ ที่เขาเรียกว่าหางม้าเนี่ยเพราะว่า ในสมัยก่อนเนี่ย เขาใช้หางม้าทำจริงๆนะครับ หางของม้าเลยนะครับ แต่ด้วยความที่สมัยนี้เนี่ย คนนิยมเล่นไวโอลินมากขึ้นนะครับ แล้วหางม้าไม่เพียงพอที่จะนำมาประดิษฐ์ให้ เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่ต้องการเรียนนะครับ เขาก็เลยใช้ใยสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ สามารถใช้แทนหางม้าได้เหมือนกันนะครับ แต่คุณภาพจะไม่ดีเท่าหางม้านะครับ เรียกว่าหางม้าหรือว่าแฮนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับข้อสามครับ หนังหุ้มด้ามคันชักหรือว่าเพชรนะครับ คือตรงไหนตรงนี้นะครับ เป็นยางสีดำๆนะครับนะอ่ากันไม่ให้นิ้วเราลื่นนะครับ เวลาเราจับคันชักเนี่ยนิ้วชี้เราจะต้องเกี่ยวไว้ตรงที่ยางสีดำๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้นิ้วเราลื่นนะครับ เวลาเราสีไปเรื่อยๆนานๆเนี่ยเราจับคันชักไปนานๆเนี่ยมือเราจะมีเหงื่อนะครับ แล้วนิ้วเราจะลื่นนะครับอ่านิ้วเราจะลื่น ก็เลยมีไอ้ หนังหุ้มด้ามคันชักอันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ กันไม่ให้นิ้วเราลื่นนะครับ ต่อไปครับหมายเลขสี่นะครับ ส่วนยึดหางม้าคือตรงไหนตรงนี้นะครับ แผ่นไม้ตรงนี้นะครับอ่า ส่วนยึดหางม้าหรือว่าฟล็อกนะครับ ใช้ขึงหางม้านะครับ นักเรียนจะเห็นว่า หางม้าเนี่ย จะขึงจากด้านบนของสติ๊กลงมานะครับ แล้วก็ ติดกับฟล็อกตรงนี้นะครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับก็คือเกลียวทองเหลืองนะครับ คือตรงไหนข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะอ่าใช้ทำอะไร ใช้ปรับหางม้านะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันหมุนได้นะครับ คล้ายๆกับน็อตนะครับ สามารถหมุนได้แล้วก็คลายได้นะครับ เวลาเราจะสีไวโอลินเนี่ยเราต้องหมุนก่อนนะครับ เราต้องปรับหางม้าเพื่อตึงนะครับ เพื่อให้ได้ความสมดุลของคันชักนะครับ ถ้าหย่อนเกินไปก็สีไม่ได้นะครับ ถ้าตึงเกินไปสีและเสียงก็ไม่ไพเราะนะครับ ก็เลยต้องมี ไอ้ เกลียวทองเหลืองอันเนี้ยเข้ามานะครับ เพื่อปรับให้สมดุลจะได้สีให้ได้เสียงที่ เหมาะสมที่สุดนะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับวันนี้นะครับ เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของไวโอลินนะครับ ว่าไวโอลินเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ มีส่วนประกอบไวโอลินมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของคันชักมีอะไรบ้างนะครับ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ให้นักเรียนย้อนคลิปดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็วันนี้ teacher ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ